โอ้โหเพื่อนๆขาแม่ก้อยมองนะคะ เห็นมีดินแดงๆขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูเผลอแป๊บเดียว โอ้โหเขาขนมากันเป็นดงเลยค่ะ มดแดงค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดูสิดูสิเนี่ย โอ้โห เริ่มหนาวแล้วนะคะมดเขาย้ายรังเขาน่ะโอ้โหนี่กัดนี่เจ็บมากๆเลยนะคะโอ้ยโอ้ย <laughs> แม่ก้อยโดนแล้วมดคันไฟค่ะเพื่อนๆโอ้ตรงนี้ค่ะหลังบ้านค่ะเพื่อนๆจ๋า ปวกเยอะมากๆเลยเนี่ยเพิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆโอ้ต้องหาอะไรมาจัดการแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห โอ้โหเขาทำงานกันเป็นทีมเลยค่ะทั้งคุณมดทั้งเพี้ยค่ะนี่
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะตอนนี้ค่ะแม่ก้อยค่ะมดค่ะเต็มบ้านเลยค่ะแถมยังมีปลวกมดนะคะยังไปอยู่ในกระถางต้นไม้ของหนูค่ะยังไปอยู่ในกระถางบอนสีนะคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะไล่ปลวกค่ะที่อยู่ในดินนะคะมดที่อยู่ในกระถางแบบง่ายๆสูตรนี้ราคา3 บาทค่ะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
ไม่ต้องทนอยู่กับมดอยู่กับปลวกนะคะอยู่กับหนอนกับแมลงอีกต่อไปนะคะต้นไม้พืชผักไม่งามมดเต็มกระถางเลยค่ะแม่ก้อยเราใช้สูตรนี้กันเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะเป็นมะนาวเลยนะคะมะนาว1ลูกนะคะกระเทียมค่ะมีสารซัลเฟอร์นะและยังมีฤทธิ์เป็นกำมะถันค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดได้เห็นผลมากๆนะคะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะเกลือค่ะและน้ำปลานะคะของทุกอย่างค่ะมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วนะคะมาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะกระเทียมนะคะ1กำมือนะคะหรือ1ถ้วยแบบนี้เลยนะคะ โขลกเลยค่ะเพื่อนๆสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะมดที่ดื้อๆค่ะมดอยู่ในดินค่ะแม่ก้อยค่ะช่วงนี้หน้าหนาวค่ะมดเขาย้ายรังค่ะเพื่อนๆกระเทียมมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะหมักไว้นานค่ะจะมีสารซัลเฟอร์นะกำจัดไรขาวไรแดงนะคะในพริกได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเทน้ำสะอาดนะคะใส่ชามลงไปนะ1 ลิตรค่ะ สูตรไล่แมลงแบบปลอดภัยค่ะเพื่อนๆทำไว้ใช้เลยนะมดอยู่ในบ้านมดอยู่ในสวนจ้าแม่ก้อยจ๋าง่ายๆเลยค่ะ มะนาวนะคะมีกรดซิตริกค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาตินะคะหนอนแมลงค่ะเขาไม่ชอบค่ะเพื่อนๆจ๋ากลิ่นนี่นำหน้าเลย ไล่จิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ
เป็นเกลือนะคะเพื่อนๆจ๋าเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆต้นไม้ต้นไหนนะคะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะปลูกไม้ผลค่ะไม้ผลของหนูชิมแล้วทำไมจืดจังเลยคะแม่ก้อยนี่ง่ายๆค่ะเพื่อนๆเราเติมเพียงเกลือลงไปนะคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเสริมให้พืชผักแข็งแรงกันแบบง่ายๆเลยค่ะ
เป็นน้ำปลาเลยนะคะ
เราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ กินดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะฉีดแม่ก้อยว่าปวกมดหงายท้องค่ะงานนี้ต่อไปเลยค่ะ เป็นสารจับใบค่ะ จับไปที่ตัวปวก จับไปที่ตัวมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะเขาไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ค่ะ ยุงค่ะก็ไล่ง่ายๆด้วยสูตรนี้นะคะ เราใส่ลงไปนะคะ2ช้อนนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเก็บใส่ขวดไว้เลยนะ เห็นมดเห็นหนอนเห็นเพลี้ยเพื่อนๆก็ไปฉีดพ่นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยปลวกค่ะอยู่หมัดด้วยสูตรนี้นะคะเรามาผสมนะคะต่อที่ฉีดพ่นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ฉีดพ่นไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ ที่อยู่ในกระถางนะคะ เพลี้ยแป้งค่ะ มาเกาะอยู่ที่โคน น้องบอนสีมาเกาะอยู่ที่ต้นไม้พืชผักของหนูค่ะไม่ใช้นะคะเพื่อนๆ3ช้อนนะคะ ต่อที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนจ๋ามาเลย แม่ก้อยขา มดทำไมเยอะจังเลยมดอยู่ในกระถางบอนสีของหนูนะคะบอนสีของหนูไม่ไหวแล้วค่ะแย่แล้วสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นให้ทั่วนะคะ ที่โคนต้นค่ะเนี่ยเพื่ออะไรท่านจะถามทำไมที่โคนต้นเหนียวๆคะเจอเพลี้ยนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นนะคะ บนใบใต้ใบค่ะนี่ ไม่เห็นก็ฉีดไว้เลยนะคะ เน้นสำคัญเน้นตรงไหนคะแม่ก้อยเน้นทางดินนะคะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทิ้งไว้นะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ5 นาทีถึง 15 นาทีนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ราดตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ เพื่อนๆนี้เลยนะคะ ราดเลยค่ะเพื่อนๆ ราดให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ว้าวลูกไม้ป่าก้านดำกระจุกแดงค่ะเพื่อนๆราดด้วยเลยค่ะ ต้นโหระพาของแม่ก้อยค่ะ จากเขียวๆเพื่อนๆดู โอ้โหเราเจออะไรคะเราเจอเพี้ยดำอะค่ะเนี่ยกะเพราโหระพานะคะ แมงลักค่ะเนี่ย ที่เหี่ยวนะเขาเจอเพี้ยดำอะค่ะ มาเกาะกินมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะ แม่ก้อยเพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยนะเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเคลื่อนไหวได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม โอ้โหจัดการเลยทุกยอดนะคะที่เหี่ยวๆใช่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเน้นๆเลยนะคะแน่ๆนะเห็นไหม เห็นไหมเดินเดินได้ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าดอกเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเห็นดอกเนี่ยเห็นดอกต้องเด็ดเลยนะคะปลูกกะเพราโหระพาเนี่ยเวลามีดอกอ่ะ เหมือนเขาจะเรียกแมลงได้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเด็ดเลยนะคะเป็นเคล็ดลับชาวสวนเลยค่ะเพื่อนๆโอ้สงสัยเราจะไม่ได้กินมะนาวแล้วค่ะหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนๆค่ะด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆช่วงที่ยอดมะนาวก็แทงยอดใหม่ค่ะแบบหนอนผีเสื้อจะมาเกาะมากัดเยอะมากๆค่ะโอ้โหดอกชวนชมที่สวยๆค่ะ ตอนนี้สวยไม่ไหวแล้ว <laughs> เราเจอเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากของเรามาแล้วค่ะเพื่อนๆอะไรกันไม่ก้อยขาเนี่ยเพื่อนๆดู นะโอ้โห หนอนผีเสื้อค่ะ เพื่อนๆปล่อยไว้นี่แบบเขาตัวโตมากนะ อย่างนี้ก็เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาน้องไปปล่อยไกลๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปปล่อยเลย ไปปล่อยในป่านะคะเพื่อนๆแล้วฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทุกยอดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหเพี้ยแป้งก็มี เพี้ยแป้งค่ะ ตัวขาวๆค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้โหหนูกลัวแมงมุมจังเลยค่ะแม่ก้อยขาหนูอยู่คนเดียวค่ะขอสูตรไล่แมงมุมด้วยนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า พ่นเลยค่ะเพื่อนๆไม่อยู่ละไม่อยู่ละ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ ที่ดื้อๆนะคะ ที่เขาซุกซ่อนอยู่ในดินนะคะ เน้นนะคะ ทางดินนะคะเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆนะคะ ใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะ
สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 ลิตรนะ
มดนี่ชอบมากในกระถางเนี่ยเขาชอบที่เย็นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาเลยมาซุกอยู่ในกระถางของเรานะเราตักสูตรนี้เลยค่ะ1แก้วเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ1แก้วค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1แก้วนะคะ อยู่ที่นะคะ200 มลนะ ยิ่งหมักนานยิ่งมีประสิทธิภาพสูงมากๆค่ะเพราะว่ากระเทียมเนี่ยเขามีฤทธิ์เป็นกำมะถันและยังมีสารซัลเฟอร์นะ กากระเทียมมะนาวนะคะ ที่เหลือๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย เพิ่มประสิทธิภาพสูงและสำหรับนะคะปลายฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆใช้แมสเก่าๆนะรัดยางไว้แบบนี้นะคะกันหัวฉีดพ่นนะคะของเพื่อนๆอุดตันนะคะไปเราไปจัดการเจ้ามดเจ้าปลวกกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ต้องเจอสูตรนี้เลยไม่อยู่อีกแล้ว มาที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห แม่ก็จะบอกว่าที่เพื่อนๆเห็นนี่รังขยเยอรังใหญ่อย่างนี้นะคะ2 วันแค่นั้นค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหคือแบบว่าเราเห็นดินขุยน่ะตั้งแต่น้อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องกำจัดก่อนนะคะปลอดภัยกว่านะเนี่ยเขาก็ลามไปขึ้นต้นไม้ของเราด้วยล่ะเนี่ยมาที่รังใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใช้สูตรนี้เลยนะคะดูใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ กำจัดมดนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋ายิ่งฉีดนี่แบบว่ายิ่งแบบโอ้โห ออกมากันเป็นรังเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆจ๋า มีเกลืออย่างนี้นะคะโรยลงไปเลยค่ะเน้นๆนะคะ หยอดไปในรูของเขาเลยค่ะเพื่อนจ๋าทุกจุดเลยอะรูรังเขาอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนจ๋าโรยให้ทั่วเลย สำหรับจุดไหนนะคะที่เป็นรังใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆต้องมาโรยเกลือซ้ำนะคะทุก 2-3 วันนะในกรณีแบบว่าเราเจอแบบโอ้โห รังพ่อรังแม่แล้ว <laughs> พอเราปิดเกลือไปแล้วนะคะเพื่อนก็ซ้ำนะคะที่หน้าหลุมอย่างนี้เลยนะคะนี่ตรงนี้เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นิ่งเลยนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยขอบอกฉีดเลยค่ะเห็นผลชัดค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้ง่ายๆเลยเป็นไงคะเพื่อนๆดู นิ่งเลยค่ะไปเลยค่ะไม่นานค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องนับ1 2 3เลยเกลี้ยงจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆดูที่เดินยั่วเยี้ยนัวเนีย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆดอกเฟื่องฟ้าไม่ค่อยออกดอกนะเพื่อนๆเจอเพี้ยแป้งมากวนแล้วเขาทำงานกันเป็นทีมเลยค่ะทั้งคุณมดทั้งเพี้ยค่ะนี่ร่วมด้วยช่วยกัน ก็กำจัดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นเลย แป้งสีขาวๆค่ะเขาจะเคลือบอยู่กับตัวเขาค่ะเวลาเราฉีดน้ำอะไรเขาก็เหนียวค่ะเพื่อนๆจ๋าไล่ไม่ไปสักทีค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องใช้สูตรนี้เลยล่ะเพื่อนๆถึงจะกำจัดเพี้ยแป้งได้นะคะหน้านี้เยอะค่ะ เขาจะซุกซ่อนอยู่ทางดินนะคะเพื่อนๆจ๋าคือเขาขยายพันธุ์ได้เร็วค่ะสูตรนี้นะคะ แล้วรดทางดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆทางดินนี่สำคัญเลยมดก็อยู่ตรงนี้แหละเพี้ยแป้งก็ซุกอยู่ในดินนี้แหละค่ะโอ้โหนี่คืออะไรคะนี่เป็นอนุสาวรีย์ ปลวกหรือเปล่าคะ เพื่อนๆต้อง มาเช็คดูนะคะ ตรงไหนที่เราปลูกสร้างด้วยไม้ค่ะ ก็จะเจออย่างนี้แหละเพื่อนๆเนี่ย จะมีปลวกมาซุกอยู่ในนี้ค่ะเพื่อนๆเลยค่ะ ทำไมไม่เห็นตัวคะแม่ก้อยแม่ก้อยไล่ไปยกหนึ่งแล้วเพื่อนๆเกลี้ยงอยู่นะเนี่ยดูสภาพซะก่อนเนี่ยอย่าให้ดินขุยเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยแม่ก้อยไล่เขาอะไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งกันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ คุณปวกค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น นั่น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  โอ้โห เยอะมากปวกค่ะแม่ก้อยขาขึ้นแปลงผักของหนูโอ้ขอสูตรง่ายๆค่ะแม่ก้อยขาเห็นผลชัดค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลย ปวกเขาเป็นตระกูลเดียวกับมดนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้เราจะเห็นเขาเยอะค่ะเพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วอะเขาหาแบบ หาที่มากินน้ำอะค่ะในดินเริ่มไม่มีน้ำแล้วอะ เขาก็มาหาอยู่อย่างนี้เลยแหละเห็นไหมคะเยอะแยะเยอะแยะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้เห็นผลชัดค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ทำสูตรนี้นะคะเก็บใส่ขวดไว้เลย เห็นตรงไหนนะคะมีมดมีปลวกแล้วก็ ไล่กำจัดเขาด้วยสูตรนี้เลยนะเพื่อนค่ะมดดำมดแดง เพลี้ยไฟลายแดงก็ จัดการเลยสูตรนี้เห็นผลชัดค่ะเพื่อนๆ ดู นี่ให้ดูหลักฐานนะ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องทนกับกลิ่นเหม็นๆนะ ฉีดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้เห็นผลจริงค่ะ ทำไว้ใช้กันนะ ไม่ต้องทนอยู่กับมดกับปวกกับหนอนอีกต่อไปนะคะเพื่อนๆทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยนะ เห็นผลจริงจ้า โอ้โหมะนาวบ้านแม่ก้อยดกมากแม่ก้อยก็มาฉีดพ่นนะคะไล่มดไล่แมลงนะเพื่อนๆนะเห็นดกๆอย่างนี้ก็ต้องมาตรวจดูแลนะคะเพื่อนๆเพี้ยแป้งอ่ะจะเป็นแบบเหนียวๆน่ะเห็นไหมเป็นยางๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ว้าวร่อนทองค่ะ แตกกอเก่งกอใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เห็นมด เห็นหนอนเห็นเพลี้ยนะคะ เห็นปลวกนะคะ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะ สูตรนี้สูตรธรรมชาตินะทำไว้ใช้กันเลยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะ